เอาละครับเพื่อนๆ จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราทำเกี่ยวกับรถของแก๊งมาเฟีย สุดโหด สุดแรงและก็แพงมาก แล้วทีนี้รถตำรวจธรรมดาธรรมดาอย่าง Ford Crown Victoria หรือ All New D-Max จะไปสู้อะไรกับรถของคนร้ายพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เราจะแบ่งแยกรถตำรวจของแต่ละประเทศให้กับชาวสี่ล้อได้ชมกัน สวัสดีครับ ผมจิมนะครับ และนี่ก็คือ 7 อันดับ Hot List 4 ล้อของรถตำรวจสุดโหดในแต่ละประเทศ อันดับ 7 UK Police คนอังกฤษส่วนใหญ่มักจะกลัวรถติดไซเรนแถมลายข้างรถเป็นสีฟ้า พร้อมเหลืองนีออนในกระจกหลัง ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่ารถเขาแรงจนแบบต้องย่อรถตำรวจไปอยู่ในกระจกหลังนะครับ เพราะรถตำรวจของเขาทั้งแรงและแรงกว่าที่คิดอย่าง Ford RS 200 หนึ่งในรถแรลลี่กรุ๊ป B ในตำนานใช้เครื่อง 1.8 เทอร์โบแต่รีดแรงมาได้ 380 ตัว และเพื่อนๆเชื่อไหมว่าตำรวจอังกฤษรัก Ford มากถึงมากที่สุดเพราะพวกเขาได้ใช้ Ford Mustang GT และ Ford Focus และถ้าพวกเขาไม่ใช้ Ford ล่ะครับ พวกเขาจะใช้อะไร พวกเขาก็ใช้รถแรลลี่ในตำนานอย่าง Mitsubishi Evo 10 รถขับ 4 มีแรงม้า 360 ตัว ทำให้มันซิ่งจับโจร0 ถึง 100 ได้ในแค่ 4.5 วินาที ถ้าถามว่ามันยังแรงไม่พอ ต้องใช้อะไรครับ ก็ใช้ F1 จับผู้ร้ายแม่งซะเลย อย่าง Caparo T1 ที่ได้รับแรงบันดาลใจเต็มๆจาก F1 มันใช้เครื่อง V8 3.5 ลิตรทำแรงม้าได้สูงสุด 575 ตัว บวกกับตัวถังที่มีน้ำหนักแค่ 470 กิโลกรัม มันทำ0ถึง 100 ได้ใน 2.5 วิ และเขาว่ากันว่ามันทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 330 กิโลเมตรเลยทีเดียว และตำรวจของอังกฤษก็ยังมีรถแนวนี้อยู่อย่าง Ariel Atom ซึ่งมันใช้เครื่องยนต์ K20 VTEC Supercharged 350 แรงม้า ที่พวกตำรวจพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นรถที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยใช้จับผู้ร้ายมา อันดับ 6 Italy Polizia รถตำรวจของอิตาลีนะมีหลากหลายแบบอย่างรถ 4 ประตูที่ใช้รถสัญชาติตัวเองอย่าง Alfa Romeo แต่มันก็ไม่ใช่ Alfa Romeo ธรรมดานะครับ เพราะมันคือ Giulia Quadrifoglio มันใช้เครื่อง V6 ความจุ 2.9 ลิตร เทอร์โบคู่ ปั่นแรงมาได้ 505 ตัว มันทำ0ถึง 100 ได้ใน 3.9 วิ และทำความเร็วสูงสุดที่ 307 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันถือว่าเป็นหนึ่งในรถตำรวจ 4 ประตูที่เร็วที่สุดในโลก ผมเชื่อว่าโจรขาซิ่งทุกรายคงไม่อยากเห็นเจ้าคันนี้อยู่ข้างหลังอย่างแน่นอน แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคันนี้มันยังแรงไม่พอสำหรับภารกิจพิเศษพิเศษเขาก็ต้องใช้รถพิเศษอย่าง Lamborghini Huracan มันมารับใช้ชาติต่อจาก Lamborghini Gallardo ที่ตำรวจใช้เคลื่อนย้ายเลือดเพื่อไปส่งที่จุดเกิดเหตุให้ทันท่วงที และยังใช้เพื่อเคลื่อนย้ายอวัยวะไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด โดยเจ้า Gallardo คันเนี้ยเขาถูกใช้งานมามากกว่า 240,000 กิโลเมตรแหม่วิ่งเยอะกว่า Mercedes E-Class บ้านผมอีกนะครับ มาดู Huracan กันต่อดีกว่า มันใช้เครื่อง V10 ตัวเดียวกับ Gallardo แต่มันถูกอัพแรงม้าเป็น 610 ตัว และมันทำ0ถึง100 ได้ใน 3.2 วิ และมันยังมาทำหน้าที่แทน Gallardo ที่เอาไว้ไล่คนที่ขับเร็วกว่าถนนกำหนดด้วยนะ แต่สำหรับโจรนะโอ้โหหนีสิครับ แต่ก็คงไม่พ้นหรอก เพราะเจ้านี่มันสามารถทำความเร็วได้ถึง 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 5 Germany Polizei ถ้าพูดถึงรถตำรวจของเยอรมันก็ต้องย้อนเวลากลับไปในปี 1960 และรถที่พวกเขาเลือกใช้นั่นก็คือ Porsche 356B Cabrio ที่ถูกโมให้ถังน้ำมันใหญ่ขึ้น เพื่อใช้ลาดตระเวนบนถนนออโตบานที่จะขับความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ ยุคนั้นนะครับเขายังใช้แค่ BMW Isetta เป็นรถคันจิ๋วเพื่อลาดตระเวนในเมือง และมันทั้งอืดทั้งเล็กเกินที่จะมาขับตามใครทันบนถนนออโตบาน และที่ผมต้องย้ำคำว่าออโตบานไม่มีคันไหนขับต่ำกว่า 200 อย่างแน่นอน ซึ่ง Polizei เนี่ยก็ต้องหาวิธีตามรถพวกนี้ให้ทัน ถ้ารถเดิมๆอย่างเงี้ยมันจะตามทันไหม ก็ต้องเอาไปโมสิครับในปี 2005 เขาได้เอาเจ้า Porsche 911 รหัส 997 ที่ใช้ชุดแต่งจาก Tech Art ทั้งคัน มันทำความเร็วสูงสุดที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้านั่นยังเร็วไม่พอก็ยังมี CLS แต่งเต็มจาก Brabus พร้อมใช้ชื่อใหม่ว่า CLS Brabus Rocket ที่ใช้เครื่อง V12 Twin Turbo ให้แรงม้า 730 ตัว และเจ้า CLS คันนี้ถือว่าเป็นรถ Polizei 4ประตูที่เร็วที่สุดบนออโตบาน ที่สามารถตามรถทุกคันทุกรุ่นด้วยความเร็ว 362 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีรถแต่งอีกหลายคันอย่าง Audi R8 gtr เครื่องยนต์ V10 5.2 ลิตร จูนโดยสำนักแต่ง ABT รีดแรงม้าได้ 620 ตัว ถ้าถามว่าตำรวจเขาจะเอารถเขาไปจูนเพื่ออะไรคำตอบก็คือ พวกเขาอยากโปรโมทการแต่งการจูนแบบถูกวิธี 100%พร้อมกับความปลอดภัยไม่งั้นเขาคงไม่ให้ Polizei มาขับหรอกนะครับ อันดับ 4 Australia Police และสำหรับรถตำรวจในประเทศจิงโจ้ มันเป็นรถที่เอาไว้จับคนร้ายอย่างแท้ทรูเพราะว่ามันมีแต่รถ 4 ประตูอย่าง Kia Stinger GTS มันมาแทนบริษัทที่เลิกผลิตในประเทศอย่าง Holden Commodore SS ที่ใช้เครื่องใหญ่สุด V8 6.2 ลิตร และมาใช้ Stinger GTS ที่ใช้เครื่องเล็กลงครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือเครื่อง V6 ความจุ 3.3 ลิตรเทอร์โบคู่ทำแรงม้าได้ 365 ตัว และมันทำ0ถึง100ได้ใน 4.9 วิ และทำความเร็วสูงสุดไว้ที่ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าความเร็วขนาดนี้ก็เพียงพอมากเลยนะครับสำหรับแค่รถลาดตระเวนเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่หนำใจ มันก็ยังมี BMW
530D
M Sport G30 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่เสี่ยไบรท์ของเราใช้อยู่เลยนะครับ เพื่อมาลดค่าน้ำมัน เพราะ
530D
คันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3 ลิตร 6 สูบแถวเรียง 261 แรงม้า กับแรงบิดมหาศาลที่ 620 นิวตันเมตร ที่สามารถทำ0ถึง100 ได้ใน 5.7 วิ แต่ใครมันจะไปสนความแรงของเจ้านี่กันล่ะครับ เพราะว่าเจ้านี่มันดังเรื่องการประหยัดน้ำมันที่ 21 กิโลเมตรต่อลิตร หรือเท่ากับการกินน้ำมันของ Mitsubishi Mirage เลยนะครับ เราไปดูรถตำรวจสายประหยัดกันไปแล้ว มาดูรถสุดแรงของเขากันดีกว่า อย่างในปี 2013 ก็ได้ใช้รถสุดแรง Ford Falcon gtr ที่มีแรงม้า 536 ตัว มันถูกทำลายสถิติโดย Holden SV GTS ที่ทำแรงม้าจากเครื่อง Corvette C7 ZR1 ที่ 760 แรงม้า ซึ่งเฮียโจ้ของเรานะครับก็ได้พูดไว้แล้วต้อง เท่านั้นไม่พอสถิติพวกนี้ถูกทำลายครั้งโดย BMW M5 Competition ที่ใช้เครื่องยนต์ V8 4.4 ลิตร Twin Turbo ทำแรงม้าได้ 625 ตัว พร้อมกับความเร็วสูงสุดที่ 309 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางตำรวจประเทศจิงโจ้เนี่ยยังบอกไว้อีกว่า ไอ้ระบบขับ 4 X-Drive ของเขาเนี่ย มันเป็นระบบที่ทั้งปลอดภัยมาก เหมาะมากกับประเทศของเขา ไม่ว่าเขาจะออกไปลาดตระเวนในที่ไหนๆ และยังมีอีกหลายๆ รุ่นนะครับที่ตำรวจออสซี่เลือกใช้ อย่าง Lexus RCF Audi RS4 Avant Audi S7 BMW i8 และท้ายที่สุดที่ผู้คนยังงงๆอยู่ว่ามาได้ไง นั่นก็คือ Honda Civic Type R FK8 และพวกเขายังใช้ไอ้เจ้าเนี่ยยาวถึง 12 เดือนเลยนะครับ อันดับ 3 เคซัตสึ รถเคยซัตสึของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องเดาเลยครับว่ามันจะเป็นรถสัญชาติอะไร เพราะส่วนใหญ่มันก็เป็นรถสปอร์ตสายยุ่นอยู่แล้ว และพวกเขาก็ได้เริ่มใช้มันในปี 1970 ด้วยรถ Nissan Priority Z ที่ไอเฮียโจ้ของเราก็ได้ทับไปอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ เวลาผ่านไปเนิ่นนานจนพวกเขาก็เปลี่ยนมาใช้รุ่น 350Z และ 370Z ตามประเพณีดั้งเดิม และรุ่นที่ผมมองว่ามันเท่ที่สุดและโหดที่สุดนั่นก็คือ Skyline gtr R34 ที่ใช้เครื่องยนต์ในตำนานอย่าง RB26 DETT และผ่านไปแล้วกว่า 20 ปี ผู้คนในญี่ปุ่นก็ยังเห็นมันขับลาดตระเวนอยู่บนทางด่วน และอีกรุ่นที่ผมชอบไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ Honda NSX ที่ช่วงล่างของมันถูกพัฒนาโดยเซนนานักขับ F1 มือทองทำให้เจ้า Honda NSX เป็นรถที่เลี้ยวดีเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพี่เคซัสึของเราเนี่ยเอา NSX ไปโค้งในเทือกเขาอากินะจับพวกรถซิ่งหรือเปล่า และมันยังมีอีกหลายรุ่นอย่าง Subaru WRX STI Mazda RX-7 Nissan GTR R35 และ GTR R33 แบบ 4 ประตู ย้ำนะครับเพื่อนๆ มันคือ GTR แต่มี 4 ประตู ซึ่งหายากสุดๆ และผมจะบอกเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนโตเกียวดริฟที่ฮานบอกกับพระเอกไว้ว่า เองอะขับฝ่าตำรวจไปเถอะ180อะตำรวจไม่จับหรอกไม่จริงครับ เพื่อนๆก็ลองดูรถของพี่เคสสื่อแต่ละคันสิครับ180ไม่ทันก็แย่แล้ว อันดับ 2 UAE แล้วก็มาสู่อันดับที่ทุกคนรอคอย ผมว่าใครหลายคนก็คงรู้ว่าประเทศเนี้ยรถทั้งหรูทั้งแรงทั้งแพงทั้ง rare และรถพวกนั้นก็ยังเป็นรถตำรวจอีกด้วย อย่าง Ferrari FF Lamborghini Aventador Bugatti Veyron Mercedes-Benz SLS Nissan GTR R35 McLaren MP4 12C
Brabus G700 BMW i8 Bentley Continental Porsche 918 Spyder.
เฮ้ยโอ้โหเยอะจนผมพูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเผลอๆเนี่ยแทบจะเป็นซุปเปอร์คาร์จากทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้ แต่ที่ผมมองว่าน่าสนใจที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นรถที่บินได้จากหนัง Fast and Furious
ดอมรถบินไม่ได้
อย่าง Lykan Hypersport ที่ถูกสร้างมาแค่ 7 คันบนโลกเท่านั้นจาก W Motor โดยราคาถึง 106 ล้านบาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศเรานะครับ มันใช้เครื่อง 6 สูบนอน 37 ลิตร เทอร์โบคู่ที่ทำแรงม้าได้ 780 ตัวกับแรงบิดที่ 980 นิวตันเมตร และอีกรุ่นที่หายากสุดๆของเขานั้นก็คือ Aston Martin 177 ที่ถูกผลิตมาแค่ 77 คันทั่วโลกเท่านั้น แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ รถตำรวจของเขาเนี่ยมันเหมือนเอามาโชว์มากกว่าการมาจับผู้ร้ายจริงๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูบนตัวรถของเขานั้น มันจะมีทั้งสีเขียวคาดตัวรถ และเป็นทะเบียนของตำรวจอย่างถูกต้องตามกฎหมายแหมใครก็ได้ช่วยสมัครตำรวจดูไบให้ผมที ผมบอกเลยคันไหนก็ได้ให้ผมขับอะอันดับ1 Thailand และอันดับหนึ่งที่ผมยกให้เป็นประเทศของเรานั้นไม่ได้อะไรหรอกครับ เพราะผมรักบ้านเกิดจริงๆนะครับแทนที่ตำรวจของไทยจะใช้รถเก๋ง4ประตูเหมือนประเทศอื่นๆ พวกเขากลับใช้รถกระบะแทบจะทุกรุ่นตั้งแต่ Nissan Big M Mitsubishi Strada จนตอนนี้มาเป็น Toyota Revo และ Isuzu D-Max ซึ่งอาเฮียงผมก็ได้ทำเล่าเรื่องสี่ล้อไปอีกแล้วนะครับ และเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยที่เขาเลือกใช้รถกระบะ เพราะว่าอะไรครับ ไม่ว่าโจร1คนจนถึง 10 คนก็สามารถยัดลงบนท้ายกระบะได้ แต่เพื่อนๆอย่ามองว่าตำรวจของเราไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นหน่วยลาดตระเวนเขายังใช้รถอย่าง Toyota Camry และ Honda Accord ที่มีเอกลักษณ์เป็นสีเลือดหมูตัดกับเหลือง เท่านั้นไม่พอ ตอนนี้เรายังเห็นรถตำรวจไทยรักโลกอย่าง BMW F30 330e Plug-in Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์ 2 ลิตร 4 สูบแถวเรียงบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า รวมแล้วทำแรงม้าได้ 252 ตัวกับแรงบิดที่ 420 นิวตันเมตร มันทำ0ถึง100 ได้ใน 5.8 วินาที ในยุคแห่งรถไฟฟ้าอย่างนี้เราก็ยังไม่พลาด เพราะเขายังมีอีกรุ่นหนึ่งที่แรงและไม่ใช้น้ำมันไม่ปล่อยมลพิษนั่นก็คือ Tesla Model 3 ที่ทำ0ถึง100 ได้ในแค่ 5.3 วินาทีเท่านั้น ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในแต่ละประเทศเขาก็จะเลือกใช้รถสุดแรงสุดหรูในประเทศนั้นๆ ซึ่งเราก็ไม่สามารถไปว่าประเทศนี้ได้ว่าทำไมไม่ใช้คันนี้ล่ะหรือไปว่าประเทศนู้นว่าทำไมไม่ใช้รถของแบรนด์นี้ เพราะจริงๆแล้วรถตำรวจไม่จำเป็นต้องแรงหรอก อยู่ที่การวางแผนมากกว่า เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็ EP ที่ 3 ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะบอกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนั่งอ่านทุกอันเลย แล้วว่าในคลิปหน้าเนี่ยเราเล่าไปแล้วทั้งรถที่เร็วที่สุดในโลกรถของมาเฟีย และ EP นี้รถของตำรวจ EP หน้าเพื่อนๆอยากฟังอะไรคอมเมนต์มาได้เลยขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ